สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่ง ที่เราเข้ามาแล้วข้างหน้านั้นเราก็จะเห็น ในรูปแบบของ ศิลาจารึกนะคะที่แล้วก็ศิลา เทวรูปศิลาทรายนะคะ ในห้องนิทรรศการด้านในเนี่ยก็จะเปิดไฟนะคะแล้วก็จะมี ในลักษณะของมนุษย์ในยุคต่างๆนะคะก็คือประวัติศาสตร์นะโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองเนาะฉะนั้น ด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะคะก็จะเป็นพัฒนาการนะคะพัฒนาการของมนุษย์นะคะตั้งแต่ ตั้งแต่ว่าเป็น เลื้อยคลานมานะคะจน มาพัฒนาการมาเป็นมนุษย์นะคะอันนี้ตาม ตั้งแต่สมัยอียิปต์นะคะโป โตพิเตพิเตคัสนะคะแล้วก็ โฟคอนซูลนะคะแล้วก็ไดรโอฟิเทคัสนะคะแล้วก็ออสโตรพิเทคัสนะคะโอโมอาบินิสนะคะแล้วก็โฮโม ฮีฮีเครตัสนะคะแล้วโอโม เซเปียนนะคะนีเอ เดเดทัสนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็น ในลักษณะของโฮ โฮโมนะคะเซเปียสนะคะเปียสนะคะก็คือน่าจะเป็นในลักษณะของเป็นคนนะเป็นมนุษย์ที่เต็มรูปแบบแล้วฉะนั้นในสังคมของบรรพกาลนะคะ สังคมบรรพกาลเนี่ยเขาก็จะมีการยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการนำหินนะคะมา มากระเทาะนะคะเพื่อให้เกิดประกายไฟนะคะแล้วก็การ แล่เนื้อนะคะการล่าสัตว์เนี่ยเขาก็จะใช้หินนะคะโดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นไม้นะคะที่เหลาหรือหินที่เหลานะยังไม่ได้เป็นในรูปแบบของของการใช้ที่เป็นรูปแบบของมนุษย์นะคะชนิดพอเรามาในยุคต่อมานะคะก็จะเป็นสมัยสำริดนะคะก็จะเป็นในลักษณะของการเริ่มหล่อ อ่าหล่ออะไรต่างๆแล้วเนาะ นี่สมัย สามพันห้าร้อย ปีถึง สองพันห้าร้อย ปีนะคะ แล้วก็ ผลิตอาหารได้เองแล้ว แล้วก็นำทองแดงมาถลุงแล้วก็ผสมกับโลหะอื่นๆดีบุกตะกั่วจนกลายเป็นสำริดที่มีความคงทนนะคะ ได้นะคะ
ขออนุญาตนะคะ พอดีว่าใช้